มีอาหารป่าไหมครับไอแนวป่า
มีหนูนาจ้ะ
อะไรบ้างที่เป็นของป่า
หนูนา อ่า ตอนนี้ก็จิ้งหรีดไข่
จิ้งหรีดไข่อันนี้เลี้ยงเหรอครับ
จ้ะ เลี้ยงค่ะฟาร์มค่ะ
อันนี้รับมาหรือเลี้ยงเอง
รับมาจ้ะเขาเลี้ยงเขาจะมีคนเลี้ยงเป็นฟาร์มอะไรนี่ก็
อ๋อ
แล้วเขามาส่งจ้ะ
ข้าวสวย อันนี้ข้าวต้มเหรอครับ
นึ่งมาจ้ะ
นึ่งอ๋อ จิ้งหรีดนึ่ง อันนี้ดักแด้เหรอครับ
แล้วแต่
ดักแด้ก็รับมาเหมือนกัน
รับมาเหมือนกัน
ฟาร์มเดียวกันไหมครับสอง
ไม่ค่ะ
คนละฟาร์ม
ค่ะคนละฟาร์ม
ที่ไหนเขาขายฟาร์ม
อันนี้มันจะมี
อยู่ไกลไหม
อ่า
ในนางรองเรานี่นะ
ในนางรองนี่แหละจ้ะ
ครับ มีอะไรเขียดนี่
เขียดแห้ง
อันนี้ก็รับมาเหมือนกัน
อันนี้ก็รับเขียดสดเขาแล้วก็มาตากเองมา
อ๋อตากเอง
ใช่มามักตากเองค่ะ
อ๋อ
อันนี้เขาก็รับมาแบบ เขาเอาเขียดสดมาส่งน่ะแล้วนี่ก็ มามักตากจ้ะ
เขียดสด
ถ้าเป็นของป่าก็เป็นจะบกเป็นอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะจะบกง่าย
อ๋อ จะบอกมีหน้านี้ตัวนี้
จ้ามีจ้าเพราะว่าเกี่ยวเขาเซ็ตมันก็จะมีมันเม็ดมันจะร่วงจ้า
หน้านี้ อ๋อเกี่ยวขอเจ็ดเม็ดร่วง
ใช่เขาก็จะทำ
อันนี้ไปรับมา
อันนี้เขาก็รับมาค่ะ
ชาวบ้านเราที่ไปเก็บมา
ใช่ใช่
ครับ หน่อไม้ก็รับมานะครับนี่
หน่อไม้ก็เขาทำเขา เผาแล้วเขาก็นึ่งแล้วเขาก็เอามาส่งอย่างนี้แหละจ้ะ
อันนั้นขวดอะไรนี่ครับ
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง
จ้ะ
น้ำผึ้งป่าแล้วครับ
อันนี้แม่ค้าก็รับเขาเหมือนกันเขาเอามาส่ง
อ๋อ
จ้ะเขาบอกว่าเขาไปหาไอ้ตำป่าเขาใหญ่เขาอะไรเนี่ยเขาได้มาเขาก็เอามาส่ง
ครับ
จ้ะ
อันนี้ขายขวดแล้วกี่บาท
คนละ250
อ๋อขวดละ250อันนี้ปลาร้า
จ้ะปลาร้า
แม่นป่ะครับ อ๋อ
ปลากระดี
ครับ
ปลาร้าปลากระดีกุ้งจอม
หนังวัวและหนังควายตัวนี้
หนังควายจะเป็นตัวนี้ค่ะ
อ๋อหนังอันนี้หนังควาย
จ้ะอันนี้จะเป็นหนังวัว
เอ้า ทำไมจะดูออกว่าหนังวัวหรือหนังควาย
มัดใหญ่กว่ากันค่ะ
อ๋อมัดใหญ่
ใช่
อ๋ออันนี้ถ้ามัดนี้เป็นหนังวัว
จ้ะ
อ๋อมัดใหญ่
อันนี้เป็นหนังควายมันจะมัดเล็ก
อันนี้มัดเล็ก อันไหนถูกแพงกว่ากัน
ถ้าราคาส่งก็จะอันนี้จะแพงแต่ขายราคาเดียวกันค่ะ
อ๋อถ้าราคาส่งหนังควายจะแพงกว่า
ใช่
อันนี้เอาไปทำยังไงกินครับ
อันนี้เข้าไปเผาไฟเดี๋ยวเผาไฟแล้วเขาขูด
เผาไฟแล้วก็ขูด
แล้วเขาก็บางคนก็จะไปแช่น้ำหน่อยนึงแล้วก็ต้มมันจะพองขึ้น
ครับอ๋อแกงใส่ขี้เหล็กเนี่ย
จ้า
อ๋อไหนหนูนาอยากดูหนูนา
มีจ้ะ
ไหนพาไปดูหนูนาหน่อย
อันนี้จะเอาไปวางไว้อย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวมันจะต้องทำมาสดๆอย่างนี้
อ๋อต้องแช่เย็นเนาะ
ใช่แช่เย็นแล้วมันจะอยู่
ครับ อันนี้ก็รับมาเหมือนกัน
อันนี้รับมาเขา หาเขาดักลวงจ้ะ
อ๋อหนูนาจริงๆเลยนะไม่ได้หนูเลี้ยงนะ
จ้าจ้าจ้า อันนี้กิโลละ250
อ๋อกิโลละ250
จ้า
อ๋อไม่ใช่หนูเลี้ยงนะครับ
ไม่ใช่จ้ะ
ไม่ใช่เนาะอันนี้เขาทำมาให้แล้ว
ทำมาทำเองค่ะ
นะทำเองอ๋อทำมาแล้วมาทำเอง กิโลละ250ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ อันนี้ทำอะไรเมนูอะไรได้บ้าง
ย่างค่ะผัดกะเพราจ้ะ
ย่าง ผัดกะเพรา พวกนี้เป็นข้าวอะไรครับพี่
นี่ข้าวเหนียวดำข้าวเหนียวขาวค่ะ ข้าวเหนียวดำ
อันไหนข้าวเหนียวดำ
นี่ตัวนี้ค่ะ
ตัวนี้เหรอ
จ้า
โอ้ข้าวเหนียวดำ
จ้า เราจะมีเป็นข้าวมะลิชั้นหนึ่ง
อ๋ออันนี้ข้าวมะลิชั้นหนึ่ง
จ้า
ครับอันนี้ปลูกจากที่ไหนนี่
อันนี้แม่ค้าปลูกในบุรีรัมย์นี่แหละค่ะ
อ๋อของไม่ขายเอง
จะไม่รับเขามาของแม่ค้ายังติดอยู่แค่
อ๋อรับมา
อะไรนะ โครงการนะธกสนะยัง
ครับ
ไม่ได้เอาออกมาขาย
อันนี้เขาปลูกที่ไหนบุรีรัมย์เหมือนกัน
อันนี้ รับเขาค่ะ
รับ
เพราะว่าปลูกไม่ได้เขาไม่เกี่ยวให้เพราะว่า
ทำไมครับ
รถเกี่ยวมันจะผลของเขาเขาต้องใช้แรงงานคนมันค่าแรงมันแพง
อ๋อ อ๋ออันนี้ใช้แรงงานคน
ใช่
อ๋อเกี่ยวมือเนาะตัวนี้
ใช่
ครับอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นมะลิแดงจ้ะ
มะลิแดง อ่ะอันไหนมันอร่อยกว่ากัน
อันไหนอร่อยหมด
<laughs> อร่อยหมด แม่ค้าอยากขาย
<laughs> ไม่ใช่อยากขาย
อ่ะ เดี๋ยวอันไหนอันนี้ทำไมแปลกข้าวเหนียวอะไรข้าวอะไรนี่
นี่ไรเบอรี่
ไรเบอรี่
จ้ะ
อ๋อทำไมเป็นสีดำ
อ๋อไรเบอรี่กับสีดำกันจ้ะ
พันธุ์นี้เลยไหม
ใช่
โอ้โหไรเบอรี่สีดำครับอันนี้อะไรครับนี่
มันจ้ะมันข้าว
มันข้าว
จ้ะมันข้าว
ข้างในเป็นสีอะไรข้างใน
สีขาวค่ะ
สีขาว เอาไปนึ่งต้ม
เอาไปต้มก็ได้เอาไปนึ่งก็ได้เพราะว่าเวลามันจะซุยๆแล้วมันจะหอมมันมะข้าวเขาเรียกมันข้าว
อยู่นี่กี่ปีแล้ว
โอ้17-8 ปีแล้วจ้ะ
7-8 ปี
ใช่
โอ้
แต่ก่อนมันจะไม่ใหญ่อย่างนี้แต่ตรงวันนี้ มันจะมีขยายออกมาเป็น
ทำไมขยายออกมาเยอะขนาดนี้
ตลาดชุมชนค่ะเขาเป็นชุมชนของ
อ๋อ
อบตครับ
อ๋อเขามีให้เขาร่วมโครงการอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่า แรกๆมันก็ไม่เยอะอย่างนี้เพราะแต่นี่มันคนก็ออกมาเยอะ
ครับ
ก็
อ๋อ
ขายได้เลยเป็นตลาด
ร้านไหนเป็นเจ้าแรก
ไม่ใช่มีดอกมาพร้อมๆกันเลย
เอามาพร้อมกันเลยอ๋อทำพร้อมๆกันก่อนหน้านี้ทำอาชีพอะไรคุณพี่
ทำนานี่แหละ
ทำไมถึงอยากมาขายอย่างนี้
พอได้ให้ลูกเรียนนะส่งให้ลูกไปโรงเรียนจ้ะให้ลูกเรียน
อ๋อ ช่วงนี้ ลูกค้าเยอะไหม
ตอนนี้ก็ ก็เงียบๆไปหน่อยนึงจากโควิดนั่นแหละ
เงียบๆเนาะ มากขาจรเลยขาประจำ
ก็มีทั้งขาจรขาประจำ
อ๋อครับเนาะ
จะเป็นปลาร้าเป็นกุ้งจอมนี่เขาจะมีมันอร่อยนะ
ครับ อันไหนขายดี
อร่อย ก็ขายก็พอขายได้ทุกอย่างเลย
อ๋อขายทุกอย่างเนาะ
จ้ะ
คุณพี่ชื่ออะไรก่อน
อ๋อ <laughs> แม่พลอย
เออแม่พลอยเออแม่พลอย
จ้า
อันผมเอาเขียดถุงหนึ่ง
จ้า
แม่พลอยเนาะครับแม่พลอยผมเอาเขียดถุงครับ
จ้า
ผมได้ของป่าแล้วครับ เป็นเขียด เอาครับ
จ้าขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาแวะมาอุดหนุนใหม่ครับครับขอบคุณมากครับ
จ้า
เดี๋ยวไปทอดเย็นนี้ครับ เดี๋ยวผม แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อน ไปครับออกเดินทางต่อครับ